สวัสดีครับ พี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้น้องมีรถดีๆ จัดให้ตามคำขอนะครับ มีหลายท่านนะครับขอมานะครับว่าช่วงนี้ไม่มีออติสหน้าหมูมาเสนอเลยเหรอครับ วันนี้ได้มาแล้วนะครับ จึงนำมาเสนอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม คันนี้นะครับใครหารถยนต์ใช้งานในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อึดถึกและทนนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี อีกหนึ่งคันก็ได้นะครับผม คันนี้คือออติสหน้าหมู หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันสี่ นะครับผม รถบ้านแท้ๆ ไม่เคยเป็นแท็กซี่ ตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่ พี่เอาคลิปนี้มายืนยันกับผม ผมยกรถคันนี้ให้พี่ฟรี พร้อมแถมเงินให้พี่อีก สองแสน บาทนะครับผม คันนี้เป็นรถ turn ของที่ร้านเรานะครับ ลูกค้ามาเอาออติสหน้าแบนไปใช้งานนะครับ เขาเพิ่ง service มาไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น บาทนะครับผม รถโดยรวมเอาไปพร้อมใช้งาน พี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีดังนะครับผม ภายในสวยงามสะอาดสะอ้าน เป็นกำมะหยี่เดิมจากโรงงาน ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า สีน้ำตาลหรือสีบรอนซ์ทองเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนสี สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น คันนี้น้องขายให้ตามสภาพไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้นนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าขายให้ตามสภาพไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้น ใครไม่มั่นใจพี่พาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลย ป้ายทะเบียนได้เลขใหม่เพราะอะไรเจ้าของเก่าเอาเลขเดิมคืนนะครับ ในเล่มมันมีบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเลขทะเบียนอะไรนะครับ คันนี้ยางมิชลินทั้งสี่เส้นนะครับผมยางเลือกใช้เป็นมิชลินทั้งสี่เส้น ปี ยี่สิบเอ็ด ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลหรือหลายปีนะครับผมยางยังดีอยู่นะครับนะฮะสีโดยรวมยังสวยงาม หน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะฮะภายในโดยรวมถือว่ายังสะอาดสะอ้านนะครับผมเป็นกำมะหยี่เดิมจากโรงงานทั้งคัน เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานทั้งคัน ใช้น้ำมันล้วนพวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับโชว์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถอายุปี สองพันสี่ ถึงปัจจุบันนะครับ เฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยด้วยซ้ำไปนะฮะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสนะครับ แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม ภายในเป็นกำมะหยี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ น้องไม่ได้ถอดซักถอดฟอกให้นะครับ เพราะว่าราคามันจะเกินทุนไปนะครับ เราขายให้ราคาแบบแบ่งปันให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ใครที่หาหน้าหมูใช้งาน ใครที่หารถยนต์ในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ใช้งาน เอาไปให้ลูกให้หลานหัดขับ เอาไปให้แม่บ้านขับไปจ่ายตลาด เอาไปให้คนเฒ่าคนแก่ไปหาหมอไปวงไปวัดนะครับ เอาไปส่งนักเรียน หรือจะซื้อเป็นรถคันแรก หรือจะซื้อเป็นรถสำรองนะครับ หน้าหมูตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่อึดถึกทนไม่จุกจิกซื้อไปใช้งานจะมีแต่ความสุข ไม่ต้องซ่อมเยอะ ซ่อมแต่ละครั้งก็ถือว่าโคตรประหยัดนะครับ ซอกเดิมจากโรงงานนะฮะนี่นะฮะดูนะฮะดูนะฮะดูตามคลิปนะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะฮะฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผมฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะสวยงามนะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะฮะ หลุมอะไหล่สวยงามนะครับยางอะไหล่มีครบนะครับ ยางอะไหล่มีครบนะครับหลุมอะไหล่สวยงามนะฮะ นี่นะฮะสีสันโดยรวมก็ยังสวยงามเลขทะเบียนก็สวยนะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับหนึ่งหนึ่งหกศูนย์ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู หนึ่งหกหกศูนย์นะครับหนึ่งหกหกศูนย์ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ กุญแจนะครับมีกุญแจมาให้แบบนี้แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับกุญแจมีรีโมทมาให้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ ลืมบอกนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ไฟหน้าเขาใส่มาเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ไฟหน้ามีมาเป็นโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วเลยนะครับเจ้าของ custom มานะครับ custom มานะฮะ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ทุกอย่างอยู่ครบคานหน้าเดิมจากโรงงานเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถรุ่นปี สองพันสี่ แล้วได้ออติสไปใช้งานนะครับอดีตค่าตัวไอ้รุ่นเนี้ยก็ เจ็ดแปด แสนนะครับ ปัจจุบันเหลือราคาแค่หลักหมื่นนะครับเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาป้ายแดงแล้วด้วยซ้ำไปด้วยครับ นี่นะฮะอึดถึกทนนะครับต้องยกให้ออติส ขับขี่ ดีขับขี่นิ่มขับขี่เงียบนะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนภายในนะครับผมภายในก็ ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะเกียร์ ออโต้เดิมๆจากโรงงานแอร์เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารนะครับผมนี่นะฮะไฟเฟยติดหมดนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ นะฮะเราเปิดไฟไปด้วยก็ดีนะฮะ นี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผมเกียร์เกอร์เปลี่ยน smooth นะครับผมช่วงล่างไม่มีดังนะครับนี่นะฮะเอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับในราคาที่ไม่แพงแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผมตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์นะครับผมรถทุกคันน้องรับประกันการโอนทุกคันนะครับสามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศหากโอนไม่ได้เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนที่ท่านซื้อไปนะครับ นี่นะฮะรถทุกอย่างเป็นทุกคันถูกกฎหมายมีเล่มมีเอกสารชัดเจนนะครับ นี่นะฮะมีเล่มมีเอกสารชัดเจนนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับป้ายเดิมมันคือสองห้าห้าลูกค้าสลับป้ายคืนไปนะครับลูกค้าสลับป้ายคืนไปเพราะว่ามันเป็นเลขสวยนะครับผมถ้าพี่อยากได้เลขสวยพี่หาซื้อใส่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับหาซื้อใส่ได้แต่ใช้เลขนี้ก็เป็นมงคลดีนะครับหนึ่งหกหกศูนย์ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ ตอนนี้รถติดนะครับ ยังไปไม่ได้เลย นะฮะเดี๋ยวเรารอเลี้ยวนิดนึงนะครับออติสเป็นรถที่อึดจึกทนไม่จุกจิกอะไรซ่อมบำรุงแต่ละครั้งหลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองนะครับอะไรถูกมากๆครับคุณพี่มีหลายมีหลายเกรดหลายยี่ห้อให้พี่เลือกนะครับเดี๋ยวผมไปฝั่งซ้ายดีกว่า นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับ เอาไปใช้ปีใหม่ขับขี่จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ขับขี่กรุงเทพไปภูเก็ตสบายๆดีกว่านั่งรถสาธารณะไปกันทีสี่ห้าคนหารกันตกค่าน้ำมันไม่กี่บาทต่อหัวเองนะครับ นั่งรถทางไกลบางครั้งหัวหนึ่งเป็นพันแต่เราไปตรงเนี้ยแวะเยี่ยวแวะขี้แวะกินที่ไหนก็ได้นะครับ คุยแบบบ้านๆนะครับ แวะกินแวะเคี่ยวแวะยี่ที่ไหนก็ได้นะครับ ไปสบายๆนะครับ นี่นะฮะอยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเเลอร์มาดูรถไม่ได้นะครับ ให้ญาติมาดูหรือมาดูไม่ได้จริงๆ มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออนถึงบ้านท่านไม่ต้องห่วงนะครับผมทุกอย่างรีวิวจากสินค้าจริงรายงานตามจริงนะครับสเปคผิดพลาดประการใดข้อมูลให้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยเราเป็นแค่คนขายรถนะครับเราก็มีความรู้เท่าที่เรามีเราไม่ใช่วิกิพีเดียนะครับเราก็ให้ข้อมูลตามนี้ไปรถเป็นยังไงเราก็รายงานไปตามตรงนะครับทุกอย่างก็ดูในคลิปถ่ายให้แบบ โฟร์ เค ละเอียดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับหาเพื่อนเพื่อนหรือญาติหารถอยู่ฝากแชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปให้เขาได้รถดีๆไปใช้งานรับรองคุณไม่โดนด่าแน่นอนมีแต่คำชมนะครับขอบคุณครับ